ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมมิสเตอร์พุงพลุ้ยนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเมนูข้าวเหนียวมูนนะครับโดยใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับซึ่งก็ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนนะครับทุกท่านสามารถ ทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับอีกทั้งยังประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับเพราะต้นทุนเมนูนี้ก็ไม่ได้สูงมากนักนะครับครับมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการนำข้าวเหนียวมาล้างน้ำให้สะอาดนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับปริมาณ500กรัมหรือครึ่งกิโลนะครับ ซึ่งล้างน้ำเราก็อาจจะล้างสัก 2-3 รอบนะครับเพื่อให้สิ่งสกปรกหรือฝุ่นหรือเม็ดกรวดเนี่ย ออกไปนะครับเพื่อความสะอาดสำหรับขั้นตอนการทำข้าวเหนียวมูนเนี่ยผมก็ไม่ได้เอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะหุงโดยการใส่น้ำไปนะครับซึ่งจะต่างกับการนำข้าวเหนียวไปนึ่งนะครับที่ต้องแช่ให้ข้าวเหนียวมีความ นุ่มก่อนแล้วเอาไปนึ่งนะครับซึ่งปริมาณในการ หุงเนี่ยก็ใช้ไม่เยอะนะครับใช้ปริมาณน้ำแค่พอปิ่มๆตัว ข้าวเหนียวนะครับซึ่งเราจะไม่ใช้น้ำเยอะเหมือนกับหุงข้าวนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อข้าวเหนียวเนี่ยมันจะเละนะครับ ซึ่งการทานเนี่ยมันจะก็ไม่น่ารับประทานนะครับซึ่งก็ใส่น้ำประมาณนี้ครับพอปิ่มๆนะครับ อันนี้พอท่วมเม็ดข้าวนะครับซึ่งไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ครับเมื่อใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทำการหุงกันนะครับซึ่งขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆนะครับแค่ นำข้าวเหนียวใส่หม้อนะครับแล้วก็นำมาหุงกับหม้อไฟฟ้าที่เรามีอยู่นะครับซึ่งปัจจุบันถ้าเป็นหม้อสมัยใหม่เนี่ย การหุงออกมาก็จะสวยนะครับซึ่งของผมอาจจะเป็นหม้อเก่านิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหน้าตาข้าวเหนียวจะออกมาร่วนสวยขนาดไหนนะครับครับระหว่างรอข้าวเหนียวสุกนะครับเราก็มาทำตัวน้ำกะทินะครับที่จะใช้ไปมูนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ผมจะใช้ หัวกะทินะครับอันนี้ก็เป็นกะทิสดนะครับไม่ใช่กะทิกล่อง ใช้กะทิปริมาณ400กรัมนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ปริมาณ200กรัมนะครับ นอกจากนี้ผมจะใช้เกลือปริมาณ2ช้อนชานะครับ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อนนะครับเพื่อให้น้ำตาลละลายนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้กะทิแตกมันนะครับ ค่อยๆคนไปนะครับซึ่งขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ครับอันนี้ น้ำกะทิที่ใช้มูลก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาชิมเบื้องต้นนะครับ หวานโอเคเลยครับแต่อาจจะติดเค็ม ปลาแรมปลาแรมหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปมูนกับข้าวเหนียวอีกทีหนึ่งซึ่งพอไปรวมกับข้าวเหนียวเนี่ยเดี๋ยวความเค็มมันก็จะเจือจางลงนะครับซึ่งจะทำให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมพอดีนะครับ ครับตอนนี้ข้าวเหนียวเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นหน้าตาข้าวเหนียวนะครับ ที่เราหุงด้วยหม้อ หุงข้าวไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้พายเนี่ยทำการซุยข้าวเหนียวนะครับ ถือว่าข้าวเหนียว ขึ้นหม้อ เป็นเม็ดสวยได้ที่เลยนะครับ อันนี้เนื่องจากหม้อหุงข้าวผมค่อนข้างจะ เก่านิดนึงนะครับ ซึ่งข้างล่างก็อาจจะแข็งๆเป็นดังนิดนึงนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ ปริมาณน้ำที่เราใส่แบบพอปิ่มๆข้าวเหนียวนะครับ ท่วมข้าวเหนียวนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะเหมือนกับหุงข้าวสวยนะครับ นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะนำกะทิที่เราผสมกับน้ำตาลจะมาทำการมูนนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะนำน้ำกะทิกับน้ำตาลที่เคี่ยวไว้นะครับ ซึ่งอันนี้ปริมาณกะทิ 400 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็น้ำตาล 200 กรัมนะครับ ก็จะเทลงไปในหม้อนี้เลยนะครับ ค่อยๆเทนะครับ ยังไม่ต้องเททั้งหมดนะครับ อันนี้ผมเทไปประมาณสัก 60% ก่อนนะครับ แล้วก็มา คลุกเคล้าน้ำกะทิกับข้าวเหนียวนะครับ ตอนนี้เราก็ถอดปลั๊กได้เลยนะครับ ซึ่งข้าวเหนียวก็มีความร้อนอยู่นะครับ ส่วนตัวกะทิเราก็ ยังมีความอุ่นๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมใส่ ส่วนน้ำกะทิที่เหลือลงไปนะครับ นี่ผมก็เทกะทิลงไปทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะคนให้มันเข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ ได้แล้วครับ ข้าวเหนียวกับตัวกะทิ เข้ากันเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการมูน เดี๋ยวผมจะปิดฝาทิ้งไว้สัก 30 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากผ่านไป 30 นาทีเนี่ยข้าวเหนียวมูนเราจะออกมาหน้าตายังไงครับ ครับ ระหว่างที่เราทำการ มูนข้าวเหนียวกับน้ำกะทินะครับ เดี๋ยวเรามาทำตัวของน้ำกะทิที่ใช้ราดกันนะครับ ซึ่งผมใช้หัวกะทินะครับ ปริมาณ 200 มิลลิลิตรนะครับ ผสมกับน้ำตาล 40 กรัมนะครับ ใส่เกลือไปประมาณครึ่งช้อนชานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดไฟนะครับ โดยใช้ไฟอ่อนนะครับ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยเคี่ยวส่วนผสมน้ำตาลกะทิแล้วก็เกลือให้ละลายเป็นส่วนเดียวกันนะครับ ครับ เมื่อน้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แป้งข้าวโพดนะครับ เพื่อเพิ่ม ความข้นความเหนียวนะครับ อันนี้ผมใส่แป้งข้าวโพดไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าใครไม่มีแป้งข้าวโพดสามารถใช้แป้งมันได้นะครับ อันนี้ก็ ทำให้ข้นเหนียว เหมือนกันนะครับ เมื่อใส่แป้งข้าวโพดต้องคนเร็วๆหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้แป้งข้าวโพดเนี่ยจับตัวเป็นก้อนนะครับ ครับส่วนผสมทุกอย่างลงตัวเข้ากันแล้วนะครับอันนี้ผมเอาความข้นประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากได้ข้นกว่านี้ก็สามารถเพิ่มแป้งข้าวโพดไปได้อีกนะครับส่วนตัวผมชอบไม่อยากให้ข้นมากนะครับ ครับนี่ก็ผ่านไป30กว่านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตัวหน้าตาข้าวเหนียวมูนเรานะครับว่าหน้าตาจะออกมาน่ากินน่ารับประทานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวออกมาใช้ได้เลยนะครับ อาจจะมีแฉะนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับข้าวเหนียวยัง เรียงเป็นเม็ดสวยใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่าตัว ข้าวเหนียวมีรสชาติยังไงนะครับ ตัวข้าวเหนียวนุ่มมากนะครับ ส่วนรสชาติก็ หวานโอเคนะครับหวานกำลังดีส่วนความเค็มก็ลงตัวพอดีเลยครับ เดี๋ยวไปจัดจานกันนะครับ ครับข้าวเหนียวมูนผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จัดจานนะครับซึ่งวันนี้ผมจะกินข้าวเหนียวมูนคู่กับมะม่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะราด ตัวน้ำกะทิลงไป สักนิดหน่อยนะครับ ซึ่งข้าวเหนียวมูนนี้ก็ ฉ่ำนุ่มหวานกำลังดีเลยนะครับอันนี้ก็เติมไปนิดหน่อยนะครับตามความชอบเลยนะครับ ผมเติมไปนิดหน่อยพอฉ่ำๆนะครับ แล้วก็ตามด้วย ถั่วทองทอดนะครับ เรื่องนี้เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมาคู่กับข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมูนนะครับอันนี้ก็เพิ่มความกรุบกรอบความมันนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวเหนียวมูนสูตรของผมนะครับอันนี้ก็เป็นสูตร ทำกินง่ายๆนะครับทุกท่านสามารถทำทานเองได้ที่บ้านนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมมิสเตอร์พุงพลุ้ยด้วยนะครับทั้งทางช่องทาง Facebook นะครับแล้วก็ YouTube นะครับสำหรับคลิปต่อไปจะมีเมนูอาหารอะไรมาแนะนำก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ